พบกับครูน้อยวิชาคณิตศาสตร์ EP 2 เรื่องความหมายของการหาร สาระการเรียนรู้การจัดสิ่งต่างๆเป็นกลุ่ม แต่ละกลุ่มมีจำนวนสมาชิกเท่ากัน ถ้ากำหนดจำนวนสมาชิกในแต่ละกลุ่มให้ สามารถเขียนประโยคสัญลักษณ์การหาร แสดงจำนวนกลุ่มที่จัดได้พร้อมระบุจำนวนใดเป็นตัวตั้ง ตัวหารและผลหาร จุดประสงค์การเรียนรู้ 1. บอกความหมายของการหารได้ 2. เขียนประโยคสัญลักษณ์ในรูปการหารได้ 3. รับผิดชอบต่อภาระงานที่มอบหมาย เด็กๆหยิบแบบบันทึกกิจกรรมคิดเลขเร็ว วันนี้เรามาคิดเลขเร็วชุดที่ 23 กันนะคะ เมื่อเด็กๆพร้อมแล้วมาหาผลลบกันเลยนะคะ
ข้อที่ 1 ข้อที่ 2 ข้อที่ 3 ข้อที่ 4 ข้อที่ 5 ข้อที่ 6 ข้อที่7ข้อที่8ข้อที่9ข้อสุดท้ายนะคะ ข้อที่10ค่ะหมดเวลาแล้วนะคะ
เด็กๆตรวจสอบความถูกต้องและบันทึกคะแนนตามความเป็นจริงนะคะ เด็กๆเปิดหนังสือเรียนหน้า 40 มาเรียนรู้ความหมายของการหาร จากภาพนะคะ มีส้ม 10 ผล ต้องการแบ่งให้เด็ก 5 คน คนละเท่าๆกัน เด็กแต่ละคนจะได้รับส้มทั้งหมดกี่ผล จากรูปเด็กแต่ละคนจะได้รับส้มคนละ 2 ผล หรือเขียนในรูปการหารได้ดังนี้ 10 หาร 5 เท่ากับ 2 อ่านว่า 10 หารด้วย 5 เท่ากับ 2 หรือ 5 หาร 10 เท่ากับ 2 ดังนั้นเด็กแต่ละคนจะได้รับส้มคนละ 2 ผล เราสามารถใช้เส้นจำนวนแสดงผลหาร 10 หาร 5 โดยวิธีนับลดทีละ 5 เริ่มจาก 10 จนถึง 0 จะได้ 2 ครั้งดังนี้ดังนั้น 10 หาร 5 เท่ากับ 2 จากรูปนะคะ เด็กๆมาช่วยกันนับนะคะ ว่าปากกามีทั้งหมดกี่ด้าม ถูกค่ะ มีทั้งหมด 18 ด้ามนะคะ ถ้าจะจัดใส่กล่อง 3 กล่อง กล่องละเท่าๆกันนะคะ เด็กๆ เขียนในรูปการหารได้ดังนี้ 18 หาร 6 เท่ากับ 3 หรืออ่านว่า 18 หารด้วย 6 เท่ากับ 3 หรือ 6 หาร 18 เท่ากับ 3 ดังนั้นจะจัดปากกาได้ 3 กล่อง จากรูปที่กำหนดนะคะ เด็กๆมาช่วยกันนับนะคะ ว่ามีแมวทั้งหมดกี่ตัว มีแมวทั้งหมดนะคะ 18 ตัว หากจะแบ่งออกเป็น 3 กลุ่ม กลุ่มละเท่าๆกัน เด็กๆเขียนในรูปการหารได้ดังนี้ 18 หาร 3 เท่ากับ 6 18 คือตัวตั้ง 3 คือตัวหาร 6 คือผลหาร เด็กๆมาดูตัวอย่างข้อต่อไปกันนะคะ จากภาพนะคะ เด็กๆมาช่วยกันนับนะคะ ว่ามีทั้งหมดกี่ภาพ มีทั้งหมดนะคะ 30 ภาพด้วยกัน และเมื่อจะแบ่งกลุ่มออกเป็น 3 กลุ่ม กลุ่มละเท่าๆกันนะคะ เขียนในรูปการหารได้ดังนี้ 30 หาร 3 เท่ากับ 10 30 คือตัวตั้ง 3 คือตัวหาร 10 คือผลหาร เด็กๆมาดูตัวอย่างข้อต่อไปกันนะคะ จากภาพนะคะ เด็กๆมาช่วยกันนับขวดน้ำอัดลมนะคะ ว่ามีทั้งหมดกี่ขวดด้วยกัน ถูกค่ะ มีทั้งหมด 16 ขวดด้วยกันนะคะ หากจะแบ่งออกเป็นนะคะ 2 กลุ่ม กลุ่มละเท่าๆกัน เขียนในรูปการหารได้ดังนี้ 16 หาร 2 เท่ากับ 8 ดังนั้น 16 เท่ากับตัวตั้ง 2 เท่ากับตัวหาร 8 เท่ากับผลหาร มาสรุปสาระสำคัญกันนะคะ การจัดสิ่งต่างๆเป็นกลุ่ม แต่ละกลุ่มมีจำนวนสมาชิกเท่ากัน ถ้ากำหนดจำนวนสมาชิกในแต่ละกลุ่มให้ สามารถเขียนประโยคสัญลักษณ์การหาร แสดงจำนวนกลุ่มที่จัดได้ พร้อมระบุจำนวนใดเป็นตัวตั้ง ตัวหาร และผลหาร เมื่อเด็กๆนะคะทำใบงานเรื่องความหมายของการหารเสร็จเรียบร้อยแล้ว เขียนชื่อ ชั้นเลขที่ ถ่ายภาระงานส่งให้คุณครูในห้องเรียนออนไลน์ และพบกันใหม่ EP ถัดไป สวัสดีค่ะ